สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็มาลุยกับแมคโครอัน รุ่นหน่อยนะครับผม นี่เป็น โคมาสุนะไอ้มาโคมาสุ คูโบต้านะครับผม ครับผม คูโบต้านะครับผม เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสามนะครับผม ของคูโบต้านะครับผมซูเปอร์ซีรีส์สองครับผม ตอนนี้ก็มาชมกัน อยู่ไหลอยู่หน้านะครับผมไม่เห็นอยู่หน้านะครับตอนนี้ลอก อันนี้เขาเอิ่นลอกหน้าดินประมาณ ลอกหน้าดินประมาณ ห้าสิบเซนนะครับผม อันนี้เต็มแล้วครับผมคันหนึ่ง เฮ็ดมูนี่ถมมูนี่แหละครับพี่น้อง อะไรบ้างนะครับ นานๆนะครับพี่น้อง อันนี้ก็หากันดูนะครับผมกว่าสิ สิมาคอกับเราได้นะครับผม การเฮ็ดงานนะครับผม ถือว่าดินดินฝนมันตกดินก็เลยแบบว่า ดินสิร่วนนิดนึงครับสิตักง่ายครับผม ลอกง่ายอยู่ดินแถวนี้ครับมันเป็นดินทรายครับผม เป็นหน้าดินเป็นหน้าดินทรายครับมันร่วนปนทรายครับผม ก็ส่วน สิเป็นหลุมทรายมากกว่านะครับผม ก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง สี่สิบ ก็สิแล่นนำกันสองคันนะครับเป็นถอยดินนะครับ ถอยดินใกล้ๆเนี่ยครับบ่ได้ถอยไกลปานใดครับผม คือดินนั่นญาติข้าเจ้าล่ะญาติพี่น้องเจ้าของนั่นล่ะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับในการขับถือว่า เราก็มีความชำนาญอยู่ครับเพราะว่า อันทีมงานนี่เขาก็มีรถรถสองคันครับผม อีกคนอีก ทีมงานหนึ่งก็ อยู่กรุงเทพครับผม คือเลยแบ่งระหว่างเขาเจ้า ให้ลูกบริหารอยู่กรุงเทพอีกคนหนึ่งแล้วก็มา บริหารอยู่นี่นะครับผม รถคันนี้เป็นรถอัน คลิปแมคโครแรกๆนะครับผมที่ผมเคยลงนะครับผม เป็นของอัน คูโบต้าตัวตัวแรกๆอ่ะที่ผมลงนะครับรถน้อยนะครับผม น่าสิลอกหน้าหมดทั้งผืนนี่แหละครับผม คันนี้ คือมันสิความจุมันสิใหญ่กว่ารถอัน หกล้อที่เป็นหกล้อทางกรุงเทพมันจะใส่ได้น้อยกว่านี้นะครับผมอันนี้สิใส่ได้หลาย มองนี่เป็นที่เพิ่นปลูกมันครับ เพิ่นก็เลยมาลอกมาหยังก็เลย อัน มาขุดมาหยังกันนะครับผม ครับผม ก็ถือว่าขับคล่อง แต่รถนี่สิบ่ค่อยได้ยินเสียงคืออันก่อนพูดนะครับผม รู้สึกว่าบูทอิหยังยังแน่นอยู่นะครับผมปุงบูทปุงกีปุงหยังเนี่ยสิบ่ค่อยได้ยินเสียงเท่าใด ใกล้เต็มแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็พูนเต็มที่แล้วเนาะ โอเคเนาะครับผมเต็มแล้วครับผมโอเคกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่ด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ